สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะพระอาจารย์โชติค่ะมอบทุนสิ่งของแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านผักขย่าใหญ่หนุนส่งเสริมการศึกษาสู่อนาคตของชาติค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าที่โรงเรียนบ้านผักขย่าใหญ่ตำบลโพอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษพระครูวินัยทรศักดิ์มนตรีประภัสโรหรือพระอาจารย์โชติเจ้าอาวาสวัดศรีสมบูรณ์รัตนารามประธานสวนพุทธธรรมนำไทยพาใจเป็นสุขในพระสังฆราชูประถมบ้านหนองแคนตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานมอบทุนการศึกษากองทุนพัฒนาเพื่อนช่วยเพื่อนเราช่วยน้องแก่นักเรียนจำนวน สิบหก ทุนพร้อมมอบสิ่งของอุปกรณ์การเรียนและของเล่นเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลโดยมีนายคล้ายโทนันผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผักขย่าใหญ่พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนให้การต้อนรับสำหรับโรงเรียนบ้านผักขย่าใหญ่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกมีนักเรียนจำนวน เก้าสิบแปด คนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คนซึ่งการมอบทุนการศึกษาและสิ่งของในครั้งนี้เพื่อเป็นการให้กำลังใจคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองแบ่งเบาภาระส่วนราชการเพื่อส่งเสริมสนับสนุนด้านการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำในสังคมค่ะ